สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะมาอัปเดต สวนสักทองนะที่ข้างบ้านนะครับผมที่สวนผมข้างบ้านนะครับเรามาให้ดูกันครับว่า ออ พอถึงฤดูฝนได้น้ำฝนเนี่ยดูใบมันผลิ ใบร่มรื่นเลยนะครับทุกคนครับผมอ่านี่ครับอันนี้จะเป็นซอย นี่ที่ออกไปถนนใหญ่นะครับเนาะสองฝั่งนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นซอยอีกด้านหนึ่งครับผม บ้านผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะทุกคนครับ นี่ครับผมโอ้โหมันแตกใบร่มรื่นดีมากเลยครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมไปครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่านี่ครับผมส่วนผมก็จะมี ตั้งแต่เขตแดนตรงนี้นะครับผมนี่ครับที่เป็นเสาปูนตรงนี้นะครับ อืมเสาปูนตรงนี้ นี่ครับ ก็ทะลุตรงไปเลยแล้วก็ฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับผม ดูต้นนี้ครับ มา มาดูข้างในก็ดูโอ้โหทุกคนครับร่มรื่นมากผมแล้วก็ มันก็ไม่รกด้วยครับดูครับ นี่ แต่ด้านข้างรกนิดหน่อยแต่ว่านี่ครับเดินสบายเลยครับทุกคน อืม ถ้ามีเปลมาเนี่ยครับเอามาผูกนอนนี่โหเย็น ชื่นใจเลยนะครับนี่ครับผม มันจะเป็นแนวตรงดีครับเพราะว่าตอนปลูกนะผมขึง เชือกไว้นะครับเนาะนี่ครับอืม อ่านี่อันนี้จะเป็นต้นคู่ครับนี่ครับ อ่า ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมร่มรื่นดีครับทุกคน ร้อนๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างครับนะ นี่ครับ อืม ครับต้นสวยๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ผมว่าอาจจะ <coughs> มาสางต้นที่แบบมันไม่สมบูรณ์สมบูรณ์ออกนะครับเอาไปใช้บ้างครับ เพื่อที่ว่า อนาคตก็คือ มันต้นอื่นๆมันจะได้ขยายตัว ต้นโตขึ้นนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ครับคนสวยๆร่มๆรื่นๆไปครับ มาดูเขตแดนของผมก็จะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงฝั่งเขตแดนก่อนเนาะ อ่านี่นะครับ เขตแดนผมก็จะอยู่ตรงนั้นครับนั่นตรงนั้น แล้วก็ไป ตรงนู้น อ่า นู่นถึงเสารั้วตรงนั้นอ่าแล้วก็ มา นี่ปุ๊บ โน้นนะขึ้นสู่ตรงมุมโน้น อ่านี่นะครับอันนี้ต้นกล้วยนี่เป็นของผมนะครับ เพราะว่าด้านข้างนี่คือ ผมจะปลูกห่างจาก เขตแดนของเพื่อนบ้านเนาะประมาณสองเมตรครับผม แล้วก็ริมเขตแดนผมก็ปลูกกล้วยไว้ กล้วยนี่คืออีกหน่อยมันก็มันก็ตายนะครับเพราะว่าอ่า ถ้ามันไม่มีแสงนะครับมันก็ตายแต่ว่า ตอนนี้มันก็ยังไม่ตายครับมันก็ยัง ออกลูกให้ได้กินอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวมาเดิน ชมสวนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ นี่ครับ <laughs> อากาศร่มรื่นดี ครับ อ่าแผนให้ดูทั่วๆสวนเลยนะครับอืม อืม เราเดินเข้าไป ดูต้น เขตแดนด้านหลังกันดีกว่านะครับผม เขตแดนสุดด้านหลังนี้ก็คือ ก็จะเป็น สวนเขา นี่เขาจะปลูกทุเรียนไงครับ <laughs> เห็นไหม นี่ แอบมาดูสวนทุเรียนเขาหน่อยครับเนาะ อ่านี่นะครับทุกคน ยกโคกแล้วปลูกทุเรียน นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับสวนทุเรียน นี่เขาวางระบบสายน้ำ ครับ เดี๋ยวเรามาดู <laughs> สวนสักของเราดีกว่า นี่นะครับทุกคน นี่ ของผมก็จะอยู่ อ่านี่ครับเขตแดนของผมอยู่อ๋อนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับหลัก เขตแดนตรงเหล็กตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ แล้วก็จะถึงเสาปูนตรงนั้นครับผม ครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันครับทุกคน เอ่อ รู้สึกว่าด้านนอกนี่มันจะร้อนร้อนร้อน นี่ครับอันนี้เป็นไผ่สร้างบนผมปลูกแซมไว้ ต้นหนึ่ง ยังไม่ตายนะครับ มานี่ครับผมโอ้โห คือ อากาศนี่คนละเรื่องเลยครับที่ออกไปด้านนอก กับพอกลับเข้ามาที่สวนสักแล้วเนี่ยโอ้โห คนละเรื่องเดียวกันเลยครับทุกคนมันเย็นบอกไม่ถูกแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับ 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 ผมชอบที่มันไม่รกนี่แหละครับมันเดินสะดวกสบายดีครับผม อืม อ่ามาถึงตรงกลางสวนแล้วครับ ผมจะแพลน ให้ดูรอบๆสวนเลยแล้วกันนะครับผม อ่า ใครมีที่ดินว่างๆก็ปลูกไว้เลยก็ได้ครับต้นสักทองนะครับผม เอา โฉนดที่ดินครับไปขอ กล้าไม้ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ของแต่ละอำเภอผมฟรีนะครับผมหนึ่งไร่ได้สองร้อยต้นนะครับผม นะครับ มีไม้เยอะแยะเลย แล้วแต่ท่านจะปลูกนะครับผมหนึ่งไร่ นี่ครับ ผมว่าอนาคตเนี่ยที่ผมจะสางไม้สัก ออกแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา ต้นไผ่ซางหมุนมาลงบ้างนะครับเนาะ มันจะได้ผสมผสานกันไปก็คือไผ่ซางหมุนเนี่ย พอดี ที่บ้านผมเขามีโรงงานทำตะเกียบนะครับเนาะ อ่าผมว่าจะปลูกไผ่แล้วก็ แซมกับสวนสักไปเพราะไผ่มันตัดได้เรื่อยๆครับทุกคน ก็อนาคตก็อาจจะตัดส่งโรงงานตะเกียบเขานะครับผม อ่านี่ครับ อืม อืม นี่ครับผมช่อง ช่องเนี้ยห่างน่าจะมาสักสามเมตรได้นะครับผม ก็คือรถกระบะเข้ามาได้ ส่วนใหญ่ผมขี่ซาเล้งเข้ามา <laughs> นะครับ อืมโอเคครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวแพลน ให้ดูรอบๆสวนอีกทีนะครับผม มันอากาศมันก็ ร่มรื่นดีจริงๆเลย โอเคครับทุกคน วันนี้พามาชมประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนครับผมไปแล้วครับผมทุกคนครับสวัสดีครับ